สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว การทวงหนี้ตามวิถีพุทธ ในหัวข้อ สองวิธีทวงหนี้ งานนี้ลูกหนี้มีสะดุ้ง แค่กำเงินหนึ่งบาท ภาวนาสองคำ เนื้อหานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก่อนจะไปรับฟัง ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ สาธุชนทุกท่านครับ วิธีทวงหนี้ที่ได้ผลมาแล้ว ลูกหนี้ถึงกลับสะดุ้ง แค่กำเงินหนึ่งบาท ภาวนาสองคำนี้ ดลใจให้ลูกหนี้คืนเงินครบทุกราย วิธีที่หนึ่ง เป็นเรื่องเล่าจากพระอาจารย์ฟั่น อาจาโร แห่งวัดถ้ำขาม จังหวัดสกลนคร ท่านเคยเล่าให้ศิษยานุศิษย์ฟังว่า มีศิษย์คู่หนึ่งของท่าน มีความทุกข์ร้อนใจมาก เพราะถูกขอยืมเงินไปกว่า สองแสน บาท ซึ่งในช่วงเวลากว่า ยี่สิบ ปีมาแล้ว นับว่าเป็นเงินที่มีจำนวนมาก โดยสัญญาว่าจะนำเงินมาคืน เมื่อนั้นเมื่อนี้ แต่ถึงเวลาแล้วก็ไม่ได้คืน ถึงคราวจำเป็นต้องใช้ ไปขอคืนก็ถูกปฏิเสธ บิดพริ้วต่างๆนานา เจ้าของเงินจำเป็นต้องใช้จริงๆ แต่ก็ไม่สามารถขอคืนได้ จึงมาอ้อนวอนขอให้ท่านพระอาจารย์ช่วยภาวนาให้ได้เงินคืนด้วยเถิด เพราะจำเป็นต้องใช้จริงๆ หากไม่ได้เงินก้อนนี้คืนมาต้องแย่แน่ๆ พระอาจารย์ได้บอกกลับไปว่า ท่านเองช่วยอะไรไม่ได้หรอก นอกจากจะบอกวิธีให้ช่วยตัวเอง ทำเองตามที่ท่านบอก แล้วจะได้เงินจำนวนนั้นคืนแน่ และท่านพระอาจารย์ก็บอกวิธีให้เขา เขาก็ทำตาม และเขาก็ได้รับเงินคืนตามจำนวนที่ยืมไป วิธีของท่านพระอาจารย์ฟั่น ท่านบอกลูกศิษย์ของท่าน เพื่อให้ได้เงินคืนก็คือ ทุกครั้งที่สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้ว ให้อธิษฐานจิต ขอให้ผู้เป็นหนี้นำเงินจำนวนนั้นมาคืนเถิด อธิษฐานจิตให้แน่วแน่ แล้วก็ให้หยุดคิดถึงเงินนั้นให้เด็ดขาด เพ่งจิตไปที่คำภาวนา พุทโธ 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 สองคำเท่านั้นเอง ภาวนาไปเรื่อยๆ จะกี่วัน กี่เดือน กี่ปี ขึ้นอยู่กับจิตของเขา จะรวมได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น จะได้เงินคืนตามจำนวนที่เขาขอยืมไป ท่านอาจารย์เล่าว่า สองสามวันเท่านั้นแหละ ศิษย์ของท่านก็ทำสำเร็จ เขามาหาท่านอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุข และเล่าให้ท่านฟังว่า เขาได้เงินสองแสนบาทที่ให้ยืมไปกลับคืนมาครบถ้วนแล้ว หลังจากที่ทำตามที่ท่านอาจารย์สอน โดยลูกศิษย์ท่านนั้นเล่าให้ฟังว่า เมื่อเขาอธิษฐานแล้วก็หยุดคิดถึงเงิน หยุดคิดถึงคำอธิษฐาน ตั้งใจภาวนา พุทโธ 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 เพียงสองคำเท่านั้น จนกระทั่งวันที่สองหรือวันที่สาม ต่อมาจิตก็เริ่มสงบ เกิดความสว่างไสว และลูกหนี้ก็นำเงินมาใช้คืนให้ครบถ้วน ไม่บิดพริ้วอีกต่อไป เขาก็ได้ใช้เงินนั้นสบายใจ ไม่เดือดร้อนแล้ว ท่านอาจารย์ได้สอนศิษย์ต่อไปว่า ให้พากันช่วยตัวเองตามวิธีง่ายๆที่ท่านแนะนำเถิด จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องเงินขาดมือ คราวนี้ขอนำสาธุชนทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวของกรรมที่อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราทุกคนนั้นเป็นหนี้กันนะครับ เนื่องจากเราทุกคนนั้นเคยมีหนี้กรรมมาแต่อดีตทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา พอมาในชาตินี้จึงปรากฏว่าเกือบทุกคนที่ต้องเสียเงินทองเสียทรัพย์สินไปโดยไม่ได้กลับคืนมา อย่างเช่น ผู้มาขอยืมเงินไปแล้วก็ไม่นำมาคืน โดนลักทรัพย์บ้าง โดนอุบัติเหตุในทรัพย์สินทำให้ทรัพย์สินเสียหายบ้าง บางคนก็ขายของโดยสินเชื่อแล้วยังไม่ได้เงินคืนก็มี บางคนโดนโกงในเรื่องต่างๆ เหล่านี้ก็มีให้เห็นเช่นกัน เชื่อเลยครับว่าเกือบทุกๆคนก็เคยทำบุญทำทานถวายพระกันมากมาย แต่ไม่เคยคิดที่จะนำเงินที่มีไปใช้หนี้เก่าที่ติดค้างมาตั้งแต่อดีตชาติ เจ้ากรรมนายเวรเขาจึงมาทวงคืนตามเวลาและจังหวะที่เหมาะสม จึงเกิดเรื่องขึ้นว่าทำไมเราเป็นคนถือศีลทำทานแล้ว ยังมีเหตุการณ์โกงหนี้สินเกิดขึ้นไม่เว้นเลย ฉะนั้นวิธีที่สองของการทวงหนี้เป็นการปลดหนี้กรรมและให้อโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรดังกล่าวเสียแต่บัดนี้ เพื่อความเป็นมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว จึงขอให้ท่านบริกรรมและปฏิบัติตามดังนี้ ก่อนอื่นให้ท่านตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านไป ได้ติดหนี้ท่านเท่าใด เวลาใด ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ข้าพเจ้าขอปรารถนาว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้หนี้คืนให้ครบทุกบาททุกสตางค์จนกว่าจะหมด และขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อความสุขความเจริญของข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเทอญ โดยตอนที่นั่งบริกรรมนั้น ให้ถือเหรียญหนึ่งบาทไว้ในมือ เสร็จแล้วเอาเหรียญหย่อนใส่กระปุก หรือถ้วยไว้ทุกๆวันจนครบห้าเดือน แล้วนำเหรียญทั้งหมดนั้นไปทำบุญทำทาน ห้ามนำไปซื้อของกลับมาใช้โดยเด็ดขาด และให้ท่านทำตอนเช้าก่อนที่ท่านจะใช้เงินต่างๆในทุกๆวัน เรื่องราวเกี่ยวกับสองวิธีทวงหนี้ งานนี้ลูกหนี้มีสะดุ้ง แค่กำเงินหนึ่งบาท ภาวนาสองคำ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง